ตามสไตล์อรไทยมันชื่ออะไรนะเอ้ยเพลงอะไรนะเพลง
สวัสดีครับ วันนี้มาดูกับผมครับจิ้นลายแนวครับ มาดูเครื่องเสียงบ้านๆครับ
ทุกวันนี้นะเพลงอะไรนะ
โอ้อันนี้ชุดคาราโอเกะ
ขอเสาเทียง
คุ้มมากเลย
กว่า
ขอเสาเทียง
ไม่ใช่กว่าจะอะไรนะ
ข้างล่างเลย
สุดยอดเลยครับผม
อะไรวะ
ไหนอยู่ข้างล่างแล้วนะขอเสาเทียงอ่ะ
ไม่ธรรมดานะครับผม
อะไรวะที่ฟ้าเท่าที่ฟ้าเท่าที่ฟ้าให้อะไรนะ
อันนี้เอาไว้ ร้องคาราโอเกะครับ
เท่าที่ฟ้านั่นนี่
เครื่องเสียง เบสแค่2 ดอกครับ ใช้ได้เลยนะครับผม
เพลงเท่าที่ฟ้า
เครื่องเสียงคาราโอเกะครับ ชุดนี้ผ่านเลยครับ
ร้องได้ เลย
เจ๋วมากเลยครับ
โอ้ก็เวรเงียเหรอวะ
สุดยอดเลยครับ
เป็นวันดีก่อนจะดิ
ตัวมันดาวมันเปียเฟ่
เฮ้ยโนตรา
ชุดแค่นี้นะครับร้องคาราโอเกะ
ฮะ ในเก้าเลย
เจ๋วมากเลย
ในปุยตุ่มตามตุ้มฟันเอาเนี่ยเอาผ้านี้ไปด้วย เอาฟันเอาผ้านู้นให้พี่แก กราวนะบอลลิงนะบอลลิง
ไปยกมวยแล้ว
ยังไง เอา
ขอบครับที่ตามรับชมครับผม
มันเฮียนจบไปดิ
ไม่ ทำเวลา
อกสะเทือนเลยครับ
ข้างโลกนี้สุยางก็บ่สำคัญ ในมือนี้นาทีนี้บ่มีดอกคำสัญญา ต่อกัน
พรึบเลยครับพรึบเลย
ที่มีให้นั่นคือเบอร์หัวใจ
คืออะไร
มันรั่ว ให้อยู่น้ำกัน สิหา ให้มันดีที่สุดที่หักได้
โอ้ดังมากเลย
บ่ฮู้
ทุ่มเลยเสียงเพราะมากครับ
ดอกสิเกิดอิหยัง
ผ่านนะครับชุดนี้
มือนี้แค่ได้ย่างไปน้ำไอพอ
โป๊ะโป๊ะเลย ขอบครับที่ตามรับชมครับ
แววตา